สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อืม มาหลังบ้านแล้ว ปลูกทุกอย่างที่กินได้และโตเร็ว พอดีเราไป เก็บผักมา พวกผักโขม ผักเป็ดญี่ปุ่นทำกับข้าว แล้วจะเหลือกิ่งก้าน ต่างๆ อันนี้ผักโขม มีเมล็ดพันธุ์ อันนี้กิ่งก้านของ เอ่อผักอ๋อมแซ่บตำลึงหวาน หรือเบญจรงค์ห้าสี พวกเนี้ย รู้เปล่าว่าเราเอามาทำอะไร ผักโขมนี่สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยตัดไปทิ่มไปเงี้ย รดน้ำเช้าเย็นก็ขึ้น แต่เรา จะปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ วิธีการปลูกเราไม่ยาก เทครับ <laughs> เท เทไปนี่แหละ เกลี่ยไป โยนไม่โน่น เกลี่ยไปแค่นี้แหละ เสร็จเรียบร้อยมันขึ้นง่ายจะตาย เนี่ยแค่นี้พอละจบ เกลี่ยไป ผักโขมนี่ยังติดง่ายเลย ผักเป็ดนี่ คือถ้า เนี่ยอย่างเงี้ยผักเป็ดเนี่ยก็นอนแบบนี้นะ นอนแบบนี้โดนดินน่ะรากเขาก็งอกแล้วไง เนี่ย ทำอย่างนี้แหละ ปลูกง่ายของเรา ไม่ยาก เดี๋ยวคอยดู โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยจริง เหนื่อยแต่แต่เช้าแล้ว เนี่ยแล้วรดน้ำ หมองนี้มีมะละกอสองต้นที่เพาะจากเมล็ดเอามาโรยๆไว้ ส่วนมากจะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ นี่อันนี้ เราปลูก กระชายหรือขมิ้นเออเมื่อกี้เราถอนนี่มา ถอนกระชาย อ่ะเอาไปปลูกตรงไหนก็ได้นะเนี่ยมีรากอยู่ เห็นไหมมีรากอยู่ปลูกตรงไหนก็ได้ กระชายนี่ต้องต้องปลูกไว้นะทุกคน อันนี้เราถอนจากตรงนี้ ออกไป จริงๆอ่ะเขามี มีอันนี้ด้วยนะ มีรากอยู่แถวเนี้ย มีเราก็จะปล่อยไว้ เพราะอะไรหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ เอาอยู่ไหนเนี่ย คือเราถอนแล้ว มันจะมีเง่าเขาอยู่ ไม่ใช่ นี่ เห็นไหม เนี่ยเง่ากระชาย อืม บังกล้อง เนี่ยเห็นปะนี่นะ ปล่อยไว้กลบไว้แบบนี้แหละอ่ะกลบตื้นๆก็ได้นี่ เนี่ย กระชาย เอาเอาดินกลบแค่นี้เองเดี๋ยวเขางอก ปลูกไว้ พืชสมุนไพรต่างๆปลูกไว้ อันนี้เดี๋ยวไปปลูกตรงไหนไปจิ้มไว้ตรงไหนก็ติดเพราะมีรากแล้ว เห็นไหม เขามีรากแล้ว มีราก เป็นจิ้มหม่องไหนก็ติดเนี่ย กระชาย ปลูกไว้ ปลูกผักที่กินได้ปลูกพืชสมุนไพร ที่ช่วยป้องกันเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย นี่ต้นนี้มัน ขมิ้นหรือเปล่าเนี่ย ปลูกเองลืมเอง เดี๋ยว เราไม่แน่ใจว่าต้นนี้น่าจะเป็นขมิ้นนะ อย่างที่บอกปลูกเองลืมเอง ใบนี่น่าจะเป็นขมิ้น ดมก่อน ขมิ้น ใช่ ต้นนี้เป็นขมิ้น ขมิ้นชันเปล่า คือเอามาปลูกแล้วก็หลงหลงลืมนะ เปิงติ๊ อ้าว ขมิ้น ใช่ นี่คือขมิ้น ขมิ้นชัน อันนี้เอาต้นนี้ไปปลูกได้แล้วเนี่ย ไปปลูกมองไหนก็ได้ อ้าว เดี๋ยวไปหาที่ปลูกกัน เอาไปจิ้ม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 ไว้เดี๋ยวเขาก็ขยายหัว ส่วนมากเนี่ยจะลงหัวประมาณสักแปดเดือนขึ้นไปนะเนี่ย ถ้าขุดมาก็น่าจะมีหัวเพราะว่าตรงนี้นานแล้วนะ ปลูกปลูกไปพวกเรา ปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่ ดมก่อน อืม ขมิ้น ไปหาหม่องปลูกก่อน เดี๋ยวยาตะแป๊ะเป็นลม ฟ้าทลายโจรเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจัดนู่นจัดนี่จัด หลังบ้านตรงนี้ใหม่มองเนี้ย เดี๋ยวคอยดูนะ ผักโขมนี่จะขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย ปลูกที่มันกินได้และมีประโยชน์ ตอนนี้ปลูกทุกอย่างที่มัน โตเร็วขยายพันธุ์ง่ายดีที่สุด เหนื่อยหอบ อืม มะเขือพวง เดี๋ยว ไปหาที่ปลูกกัน ไปละ ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกๆคน ดูแลให้เต็มที่ ดูแลอย่าให้ ติดเชื้อกันเด็ดขาดเลย เสริมสร้างภูมิข้างร่างกายให้แข็งแรง อยู่เสมอ ทำได้เท่าที่เราทำได้อะ หาอาหารเสริมมากินวิตามินซีวิตามินวิตามินซีเอามากินให้หมด เช้าเม็ดเย็นเม็ด สองพัน มิลลิกรัมไปเลย ไม่ไหวแล้วครับท่าน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆตอนนี้ ไปแล้วแค่นี้นะ